นี่คืออรุณรังสีเวชโปรดักชั่นนะคะ อันนี้คือต้นกระบองเพชรนะคะ ในส่วนที่ติดเพลี้ยเกล็ดคุณมองเห็นไหมเนาะ นะคะ แบบนี้ต้องเผาทิ้งไม่ก็ห่อทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ควรเอาไปให้คนอื่น แล้วก็ ไม่ควรลองพยายามล้างนะคะ ล้างเท่าไหร่ก็ไม่มีทางหมดอยู่ดี เพลี้ยชนิดนี้ชนิดเดียวนะ เดี๋ยวดูอีกต้นกัน อันนี้อีกต้นนะคะ อันนี้น่าจะเห็นชัด อันที่มันตัวที่มันเป็นกลมๆ เห็นไหมคะ ตัวที่เป็นจุดกลมๆแบบเนี้ย แบบตรงที่นิ้วชี้อยู่ พวกนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียมันจะสร้างเกาะคุมไว้ แล้วตัวที่เป็นเส้นขาวๆพวกนี้พันธุ์เดียวกันนะ เป็นเพลี้ยเกล็ดเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเป็นตัวผู้ ตัวผู้จะ เป็นเส้นเรียวๆ แล้วก็ไม่ได้สร้างเกาะ ตัวที่สร้างเกาะแล้วก็แปะ แปะตาม แปะตาม เอ่อ ลำต้นพวกนี้จะเป็นตัวเมีย กลมๆอะค่ะ กลมๆจะเป็นตัวเมีย เห็นไหมคะ พวกกลมๆ กับพวกเส้นๆมันจะอยู่ปนกัน ตัวเมียกับตัวผู้ เส้นๆขาวๆนี่คือตัวผู้หมดเลย นะคะ แล้วก็ส่วนพวกกลมๆแบบนี้ อันนี้เห็นชัดไหม อันนี้กลมๆ ตัวเมียถ้าเอา ถ้าเอาเล็บไปจิกมันก็จะเป็นน้ำไหลออกมานิดนึง นะคะ แต่กำจัดไม่หมดหรอก อันนี้ตัวผู้อยู่ตามยอดเต็มเลย เห็นไหมเอ่ย อันนี้เรียกว่า heavy infect เลยนะคะ อย่างนี้ แบบว่าติดติดเพี้ยนหนักมาก พอดีมันไปอยู่ในมุมแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ดูต้นนี้ อย่างนี้คือถ้าถ้าติดขนาดนี้ไม่ต้องคิดกำจัดแล้ว ไม่ต้องคิดกำจัดแบบว่าแล้วก็เก็บต้นไม้ไว้แล้วทิ้งไปเลยทั้งอันนะคะ อย่างนี้ ขอบคุณมากเลยค่ะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ